สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด่นข่าวร้อนรอบวันนะครับหนึ่งในผู้ต้องหาคดีขโมยเด็กทารกยอมเปิดปากเผยเรื่องราวทั้งหมดแล้วนะครับความคืบหน้าขโมยเด็กทารกจากโรงพยาบาลร้อยเอ็ดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองห้าห้าแปด เวลา ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ น พันตำรวจโทสมัย มงคลชูพนักงานสอบสวนสภ.เมืองร้อยเอ็ดเปิดเผยว่าสืบเนื่องจากภายหลังการนำตัวนายเอนามสมมุติอายุ สิบเจ็ด ปี ลูกชายของนางไพทองหนึ่งในผู้ต้องหาถูกจับตามหมายศาลเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าห้าแปด ที่ผ่านมา ที่ระบุว่าเป็นผู้ขับรถจักรยานยนต์พานางรจนาสุภวิเศษผู้ต้องหาที่ไปส่งที่ประตูทางเข้าโรงพยาบาลร้อยเอ็ด โดยรับเงินจำนวน สี่สิบ บาทเป็นค่าจ้างวาน โดยนางรจนาผู้ต้องหาบอกนายเอกลูกชายนางไพทอง ว่าจะไปเอาเอกสารที่ลืมไว้ที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด หลังจากเห็นนางรจนาเดินเข้าไปในโรงพยาบาลแล้วจึงขับขี่จักรยานยนต์ กลับบ้าน แก่นทรายหมู่ สิบห้า ตำบลรอบเมืองอำเภอเมืองร้อยเอ็ด เกิดหิวจึงแวะทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้าน ทางเข้าบ้านแก่นทรายซึ่งเป็นบ้านพักนางรจนาผู้ต้องหา ขณะนั่งทานก๋วยเตี๋ยวประมาณ สามสิบ นาทีต่อมาได้เห็นนางรจนานั่งรถสามล้อเครื่องกลับเข้ามาในบ้าน เห็นเห็นนางรจนา ถือห่อผ้าบาง อ่าอย่างบางอย่างครับกลับมาด้วยโดยไม่คิดว่าจะเป็นเด็กทารกแต่อย่างใด จนกระทั่งได้ทราบข่าว ภายหลังว่ามีคดีขโมยเด็กทารกหญิงดังกล่าว ซึ่งเบื้องต้นเจ้าที่ตำรวจได้กันไว้เป็นพยาน ทางด้านพันตำรวจโทสมัยมงคลชูพนักงานสอบสวนสภ.เมืองร้อยเอ็ดเปิดเผยว่าจากคำให้การและพยานหลักฐานจากนายเอ ลูกชายนางไพทองโดยหากพบตัวสามล้อเครื่องคันดังกล่าว ก็จะเป็นพยานเด็ด มัดตัวนางรจนาได้อย่างแน่นอน จึงได้สั่งการให้ตำรวจชุดเฉพาะกิจนอกเครื่องแบบชุดสุรศรีและชุดสืบสวนสภ.เมืองร้อยเอ็ด ออกตรวจสอบตามคิวรถสามล้อเครื่องในตัวเมืองร้อยเอ็ดทุกคิว เพื่อติดตามตัวผู้ขับขี่รถสามล้อเครื่องรับจ้างให้โดยเร็ว พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ให้สามล้อเครื่องคันดังกล่าวมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ เพื่อกันไว้เป็นพยานบุคคลมัดตัวผู้ต้องหาคดีขโมยเด็ก รายนี้ให้ดิ้นไม่หลุด เนื่องจากยังปากแข็งไม่ยอมรับสารภาพแต่อย่างใด แม้กำลังจะจนด้วยหลักฐานก็ตาม จึงขอประชาสัมพันธ์หากผู้ใดพบเห็นสามล้อเครื่องคันดังกล่าว โปรดแจ้งเบาะแสได้ที่สภ.เมืองร้อยเอ็ด เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด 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 หรือ หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ เบอร์โทรศัพท์โดยตรงที่พันตำรวจโทสมสมัยมงคลชู ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ และเมื่อเวลา ศูนย์แปดสามศูนย์ น วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองห้าแปด พลตำรวจตรียงเกียรติมวลปราณีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด สั่งการให้พันตำรวจเอกวีรวัฒน์สระบัว ผู้กำกับการสภ.เมืองร้อยเอ็ด และพันตำรวจโท สมัยมงคลชูพนักงานสอบสวนสภ.เมืองร้อยเอ็ดนำผู้ต้องหาพิมพ์ลายนิ้วมือ และนำผู้ต้องหาทั้งสามคนประกอบด้วยนายนเรศบุตรสอนสามีของนางรจนาสุภวิเศษ นางไข่มุดบุตรสอน แม่นายนเรศและนาง ไพทอง ซึ่งเป็นน้าของนายนเรศ ขออำนาจศาล ร้อยเอ็ดฝากขังที่เรือนจำร้อยเอ็ดโดยไม่ให้ประกันตัวเด็ดขาด ก่อนขึ้นรถไปศาลร้อยเอ็ด พันตำรวจโทสมัยพนักงานสอบสวนได้สอบสวนนางไพทอง ซึ่งเป็นน้าของนายนเรศอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเปิดปากยอมรับว่าตระกูลของตนถูกต้ม ทั้งตระกูลและชาวบ้านแก่นทรายทั้งหมู่บ้านก็ถูกต้มเช่นกัน ตนยินดีให้ความร่วมมือกับตำรวจเพราะไม่คิดว่าหลานสะใภ้จะทำเช่นนี้ได้